เปิดตัวผู้สมัคร ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย นะครับโดยเริ่มจากภาคเหนือก่อนจำนวนสี่ท่านดังนี้นะครับ หนึ่ง นายเทิดชาติชัยพงศ์จังหวัดเชียงรายครับ สอง นายสมภพคงความซื่อจังหวัดแม่ฮ่องสอน สาม นายกิติวัฒน์วิเศษขันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน สี่ นายโสภณ ใจลังกาจังหวัดตากครับ ทั้งหมดจำนวนสี่ท่านนะครับเป็นการเปิดเพิ่มเติมจากที่เราได้เคยประกาศไปแล้วภาคเหนือเมื่อเมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมานะครับทั้งหมดสี่ท่าน เชิญลงรอด้านข้างนะครับ ภาคอีสานทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับ ลำดับที่หนึ่ง นายเชิงชายชาลิลินจังหวัดชัยภูมินะครับ ท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมินะครับชุดปัจจุบันนะครับ สองนาย